มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับหลายๆคนเขาขอผมมานะผมก็จัดให้ครับวันนี้ผมจะมาสอนคุณนะครับในการยิง ad บน TikTok ในคอมพิวเตอร์นะครับผมว่าทำยังไงอันนี้ผมสอนเริ่มจากศูนย์คนที่ไม่เคยยิง ad ก็สามารถยิงได้ครับผมแล้วผมก็จะบอกข้อดีนะครับการยิง ad ใน TikTok เนี่ยบนมือถือผมเชื่อว่าหลายๆคนทำได้ไม่ยากอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ยิงบนคอมมันดีกว่ายังไงนะครับการยิงบนคอมเนี่ยมันดีกว่าตรงที่ว่าเมื่อเรายิงคลิปวิดีโอออกไปแล้วนะครับเราจะสามารถรู้กลุ่มเป้าหมายโดยที่เราไม่จำเป็นต้องตั้งเองเลยก็ได้วันนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก่อนที่จะยิง ad ก็ต้องมาถามคิวอย่างแน่นอนว่าคิวถ้าพี่จะขายสินค้า A ล่ะแล้วลูกค้าจะมีความสนใจแบบไหนถ้าเกิดสมมุติพี่อยากจะขายตัวหลอดไฟเนี่ยความสนใจลูกค้าเนี่ยเขาต้องเป็นใครกันนะเป็นช่างหรือว่าเป็นพ่อบ้านกันแน่อะไรเงี้ยหลายๆคนก็ติดปัญหาตรงนี้หรือว่ายิง ad ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะยิงไปอยู่ในช่วงอายุไหนอายุไหนก็ซื้อของเราได้นี่คิวไม่เห็นจำเป็นต้องกำหนดเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดใครเจอปัญหานี้อยู่ผมแนะนำว่าให้คุณยิง ad TikTok บนคอมครับเพราะว่าการยิง ad TikTok บนคอมเนี่ยหลังจากที่คุณตั้งค่าให้ตัว TikTok ยิงอัตโนมัติแล้วเขาจะมี report สรุปออกมาครับว่าคนที่สนใจคลิปวิดีโอของคุณมากที่สุดเนี่ยเป็นคนประเภทไหนอายุเท่าไหร่มีความสนใจอะไรแล้วเราก็เอาความสนใจนั้นอะมายิงแบบเจาะลึกต่อได้มันเป็นอะไรเจ๋งมากๆใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราไปรับชมกันได้เลยครับผม
โอเคครับผม และเราก็มาเริ่มกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการยิง TikTok ในคอมนะทุกคนอ่ะนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือลิงก์เว็บนะ ถ้าเกิดใครเข้าไม่ถูกนะครับ ให้พิมพ์คำว่า ads TikTok นะครับ ก็จะเข้ามาที่ลิงก์เว็บหน้านี้ได้เลยนะครับผม เราก็กดสร้างเลยนะครับ แต่ของทุกคนเนี่ยอาจจะมีการล็อกอินก่อนนะ ลงทะเบียนล็อกอินให้เรียบร้อยนะ ถ้าเกิดใครมีช่อง TikTok ก็ล็อกอินกับช่อง TikTok ได้นะครับผมก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็กดไปที่สร้างโฆษณาครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวคิวเริ่มต้นใหม่ไปเลยนะครับทุกคน จะได้เห็นหน้าตาเหมือนกันเนาะ Dashboard ออก โอเค สร้างโฆษณา นะครับผม อ่ะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีโหมดย่อกับโหมดกำหนดเองนะครับ วันนี้ก็ขอสอนแบบโหมดกำหนดเองไปก่อนแล้วกันเนาะ แบบย่อเนี่ยคิวลองเล่นแล้ว คิวยังไม่ถนัดนะ ก็ขอเป็นใช้โหมดที่เราใช้ประจำแล้วกันนะครับผม โหมดกำหนดเองนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะมาในหน้านี้นะครับผม ก็จะเจอคำว่าวัตถุประสงค์โฆษณานะครับ ก็จะมี หลายอย่างนะ ก็จะมีการเข้าถึงนะครับ แสดงต่อผู้ชมจำนวนสูงสุดนะ อันนี้ก็ใครที่อยากได้วิวเยอะๆนะครับ อันนี้นะ แล้วก็จำนวนเข้าชมเว็บไซต์ปลายทางนะครับ อย่างเช่น สมมุติเราขายของใช่ไหม อยากจะพาลูกค้าเข้าไปใน LINE แอดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ครับ ยอดชมวิดีโอครับ การตอบโต้กับ ผู้ชมนะครับติดตามหรือว่าเยี่ยมชมหน้าโปรไฟล์นะสำหรับคนที่แบบ สำหรับใครที่สนใจไปดูหน้าโปรไฟล์นะครับเพิ่มผู้ติดตามมากยิ่งขึ้นนะครับการโปรโมทแอปต่างๆนะครับผมก็มีให้เลือกนะวันนี้นะครับคิวก็จะใช้ตัวนี้นะก็เป็นตัวหลักๆที่เราจะใช้กันนะถ้าเกิดตัวนี้นะครับถ้าเทียบกับการยิง ad ในเพจสำหรับคนที่เคยยิง ad ในเพจตัวนี้ก็จะเหมือนแบบว่าสามารถทักมาส่งข้อความหาเราได้เลยนะครับผม นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสามารถทักแล้วมาซื้อสินค้ากับเราได้เลยนะ กดเข้าไปครับจากนั้นนะครับตรงนี้ชื่อแคมเปญนะครับเราก็ตั้งขึ้นมาได้เลยครับอันนี้คือจะมายิงเป็นแบบยิง คอสก็ได้คอส TIKTOK TikTok นะครับผม ส่วน3ตัวนี้นะครับใครที่ยิง ad Facebook มาอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจนะครับแต่เราก็ไม่เป็นไรก็ได้นะครับผมเราข้ามไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องเปิดก็ได้ นะครับยิงกันแบบง่ายๆเลยนะครับผมต่อมาครับชื่อกลุ่มโฆษณานะครับเราก็ใส่เข้าไปก็ได้กลุ่มไหนนะ เราจะตั้งกลุ่มแบบไหนยกตัวอย่างเช่นที่จะบอกว่ากลุ่ม สนใจ ศึกษา อย่างนี้ก็ได้นะครับผมต่อมาครับเขาก็จะให้เลือกแบบโปรโมชั่นนะครับมีแบบเป็นแอปนะ สำหรับใครที่เลือกเป็นแบบโปรโมทแอปก็สามารถใส่ได้อันนี้ของคิวเป็นเว็บไซต์นะครับผมเพราะว่าคิวจะดึงลูกค้าไปที่ LINE แอดนะครับผม ตำแหน่งจัดวางอัตโนมัติตรงนี้ให้เราเลือกอันที่2นะครับแล้วก็ปิดอันล่างไปนะ คิวไม่เคยเล่นนะครับคิวก็ไม่รู้ว่าถ้าแนบไปแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงคิวก็เลยไม่เสี่ยงที่จะแนบดีกว่านะครับผม ประเภทโฆษณางานโฆษณานะครับการเพิ่มประสิทธิภาพโฆษณานะเขาบอกว่าตัวนี้ถ้าเราเปิดนะครับสร้างโฆษณาที่ผสมเนื้อหาโฆษณาหลายประเภทเข้าด้วยกันเช่นวิดีโอและข้อความการนำเสนอโฆษณาจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเพื่อแสดงให้ผู้ชมเห็นถึงชุดโฆษณาที่สามารถเพิ่มผลลัพธ์ได้สูงที่สุดอันนี้ใครจะเปิดก็ได้นะคิดว่าเปิดไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับ กำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับเราจะเลือกแบบกำหนดเองก็ได้นะก็กำหนดเองก็เราก็ตั้งว่าที่ตั้งภาษานะครับเราก็ตั้งภาษาไทยนะครับผมลูกค้าเราคนไทยเนาะ ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าเรานะครับผมเพศชายหญิงไม่จำกัดอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมอายุ ไล่ไปได้เลยนะครับผมไม่จำกัดก็มีนะครับรวมผู้ชมนะครับค้นหาผู้ชมผู้ชมเขาเป็นแบบไหนคล้ายกันกำหนดเองสร้างใหม่เลยครับผมเราก็สามารถสร้างขึ้นมาได้นะ ดีเลยนะครับผมลักษณะนี้นะก็สร้างผู้ชมขึ้นมานะครับแต่ตัวนี้เราปิดไปก่อนนะครับผมความสนใจนะครับเขาก็จะมีนะครับให้เราเลือกแสดงทั้งหมดนะตรงนี้ก็จะมีนะครับผม อันนี้บังนะเห็นไหมการศึกษานะครับผมเราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะเพิ่มความสนใจนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวหลายๆคนจะงงนะครับพี่ๆหลายๆคนจะงงถ้าเกิดคนที่เริ่มจากศูนย์นะครับแต่ถ้าเกิดคนเคยยิง ad ผ่าน Facebook มาแล้วนะครับก็จะเข้าใจตรงนี้นะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติวันนี้เราจะยิงผ้าอนามัย ไปให้ผู้หญิงใช่ไหมผ้าอนามัยผู้หญิงก็ต้องใส่อยู่แล้วใช่ไหมความสนใจเนี่ยเขาก็จะอาจจะเป็นแบบพวกประจำเดือนมาหรืออะไรต่างๆนานานะครับผมแต่ถ้าเราแบบยิงผิดล่ะไปยิงผิดความสนใจผิดกลุ่มเป้าหมายอย่างเช่นเรายิงผ้าอนามัยให้ผู้ชายผู้ชายก็ไม่เกิดการซื้อตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบการตอกย้ำว่ากลุ่มเป้าหมายลูกค้าเราคือใครนะฮะเรายิงผ้าอนามัยไปเนี่ยกลุ่มลูกค้าเราคือผู้หญิงใช่ไหมทำไมเขาถึงสนใจเพราะเขามีประจำเดือนนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็จะช่วยโฟกัสไปถึงกลุ่มเป้าหมายและซื้อของให้เราได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดใครแบบ ยังไม่มีความรู้นะครับเริ่มจากศูนย์เนี่ยคิวก็แนะนำว่าให้ตัวของ TikTok เนี่ยเป็นคนกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้นะครับผมนี่นะซึ่ง TikTok เนี่ยเขาก็จะมีประสิทธิภาพนะครับระบบจะไม่แนะนำเสนอนะครับโฆษณาให้กับอายุต่ำกว่า 18 นะครับก็ถือว่าสำหรับผมนะสอนคนขายของออนไลน์นะครับผมคนขายของออนไลน์เนี่ยใน TikTok เนี่ยต้องอายุเกิน 18 ถึงจะขายได้อยู่แล้วนะครับผมก็เลือกตัวนี้ไปได้เลยนะครับง่ายดีนะ และอย่างหนึ่งนะครับการทำ report กำหนดกลุ่มเป้าหมายอัตโนมัติเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่เรายิงไปแล้วเนี่ย สำหรับช่องทาง TikTok นะ คือเขาก็จะเก็บสถิติครับว่าลูกค้ามีความสนใจตัวไหนมากที่สุดยกอย่างเช่นลูกค้ามีความสนใจ เป็นผู้ชายอายุ 28-30 สนใจโฆษณาเราเยอะมากที่สุดซึ่ง 28-30 เนี่ยที่มีความสนใจในเรื่องโฆษณาของเราเขามีความสนใจในเรื่องการหารายได้เสริมเราก็สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายตรงนั้นไปได้นะเขาก็จะมี report ให้กับเราถือว่า มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะสำหรับคิวนะ อันนี้ก็งบประมาณรายวันนะครับผมขั้นต่ำก็ประมาณ 200-300 นะครับผมมันจะมีขั้นต่ำอยู่นะ ซึ่ง เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าเราจะยิงถึงวันไหนนะครับหรือว่าเราจะไม่กำหนดเลยก็ได้นะครับก็จะยิงไปเรื่อยๆต่อวันนะ งบประมาณตลอดอายุการใช้งานนะครับเราก็สามารถกำหนดได้นะครับลักษณะนี้นะครับผมอันนี้แล้วแต่นะสำหรับ คนที่เพิ่งเริ่มต้นนะแล้วกลัวแบบงบประมาณจะบานปลายนะครับผมเราก็เลือกเป็นงบประมาณตลอดอายุการใช้งานก็ได้แล้วเราก็เลือกว่าประมาณสัก7วันนะงบ 1,000 อะไรเงี้ยคุณก็สามารถใส่ได้นะครับผมโอเค ต่อมาครับแบ่งการแบ่งเวลาอันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆนะใน Facebook ผมยังไม่เห็นนะ แต่ถ้ามีก็บอกด้วยนะครับผมก็สามารถแบ่งเลือกเวลาเฉพาะได้สมมติบางคนเนี่ยเขา เจ้าของธุรกิจนะครับบางท่านเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่ากลุ่มเป้าหมายของเขาคืออะไรยกอย่างเช่นเป็นผ้าอนามัยเมื่อกี้ก็ได้อาจจะเป็นผ้าอนามัยผู้หญิงอายุตั้งแต่18ปีขึ้นไปเขาชอบเล่น TikTok เนี่ยตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะและเล่นอีกทีนึง6โมงเย็นถึง4ทุ่มอะไรเงี้ย ก็สามารถเลือกยิงไปในช่วงเวลานั้นๆได้นะครับผมถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะเนี่ยก็สามารถมาเลือกได้จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับผมโหเจ๋งมากนะโอเคต่อมานะครับเป้าหมายนะครับเราก็คือการคลิกนะครับผมต่อมานะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่ำสุดนะครับราคาเสนอสูงสุดก็สามารถใส่เข้าไปได้นะเผื่อแบบจะไปแข่งราคากันนะครับผม โอเคต่อมาครับ ชื่อไฟล์ชิ้นงานอันนี้เราแต่งใหม่ก็ได้นะครับผมต่อมาครับช่องนี้นะครับ คือถ้าเกิดใครนะครับที่ในช่วงล็อกอินก่อนหน้านี้นะครับผูกกับตัว TikTok ของเราเนี่ยเราสามารถเอาช่อง TikTok ของเราเนี่ยมาติ๊กตรงนี้ครับติ๊กถูกแล้วก็เชื่อมบัญชี TikTok ที่คุณเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ เนี่ยเรากดเชื่อมโยงนะครับมันก็จะขึ้นช่องเรามานะครับช่องเราก็สามารถเชื่อมโยงกับบัญชี TikTok แล้วเราก็สามารถยิง ad ในช่องเราได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องวุ่นวายนั่นเองนะครับผมคุณอยากยิงคลิปไหนโพสต์ไหนคุณก็ยิงได้เลยนะครับผม แต่ของผมเนี่ยเนื่องจากว่าคิวทำผิดพลาดนะครับก็คือคิวสมัครไอตัว ad ก่อนนะครับแล้วค่อยเอาตัวช่องไปเชื่อมสมัครที่หลังไงมันก็เลยทำให้วุ่นวายนะครับเราก็เลยทำแบบนั้นไม่ได้นะครับสำหรับใครที่สมัครแต่ต้นเชื่อม TikTok อย่างเช่นที่คิวบอกนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับคุณมากกว่ามันจะสะดวกกับคุณมากกว่านะโอเคแต่ถ้าเกิดใครเชื่อมที่หลังแล้วเผื่อเอาช่องของเราเนี่ยไปเชื่อม ad ตัวอื่นไปแล้วอย่างเงี้ยแล้ว ad ตัวนั้นมันดันโดนแบนหรือว่ามันยังไม่ผ่านการ Verify นะครับผมหรือว่าเรายิงให้กับเพื่อนให้กับคนที่เอาสินค้าเราไปโปรโมทก็ได้หมดเลยนะ เราจะใช้ตรงนี้ครับใช้บัญชีหรือโพสต์อื่นที่ได้รับอนุญาตนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะซึ่งเราจะทำแบบนั้นนะครับเราก็คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกโพสต์ TikTok นะครับคือทุกคนจะไม่มีคลิปแบบนี้ขึ้นมานะอันนี้เราต้องขออนุญาตเจ้าของช่องก่อนถ้าเกิดเป็นช่องเราเองเราก็ต้องไปเอาลิงก์ หรือเอารหัสของคลิปนั้นๆน่ะ มานะครับผมคืออะไรล่ะคิวรหัสตรงนี้นะครับยกตัวอย่างเช่น คนเราเนี่ยหนึ่งคนก็จะมีรหัสบัตรประชาชนใช่ไหมคลิป1คลิปนะครับในช่อง TikTok เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็แล้วแต่แต่ละคลิปครับเขาก็จะมีรหัสบัตรประชาชนของตัวเองนะซึ่งวิธีการไปเอารหัสบัตรประชาชนของคลิปเนี้ย ทำยังไงนะครับเราก็สามารถทำตาม
โอเคครับผมต่อมาเนี่ยเราก็จะมาสร้าง add-on นะเราได้คลิปแล้วเนาะ add-on คืออะไรนะครับเราก็ลองกดสร้างดูนะสำหรับใครที่เคยเห็นคลิปใน TikTok นะครับแล้วก็มันก็จะมีเหมือนแบบเป็นรูปสวยๆขึ้นมาก่อนนะครับที่จะเป็นคำเนี่ยเราก็สามารถมาสร้างได้นะมาสร้างได้พอกดเข้าไปเนี่ยก็จะลิงก์ไปยัง เว็บต่างๆนะครับหรือว่า Line แอดที่เราเอาไว้ทำนั่นเองนะอันนี้ผมก็สามารถแก้ได้นะหรือว่าใครจะแก้ก็สามารถแก้ได้เลยนะครับผม แต่ตรงนี้เนี่ยผมจะยังไม่ใส่เข้าไปเนาะ โอเคครับต่อมานะครับมันจะมีจุดประสงค์นะครับก็คือให้เราไปเว็บไซต์ปลายทางนะจะใส่ลิงก์ Line แอดเลยก็ได้ หรือใส่ลิงก์เว็บไซต์เว็บเพจของคุณก็ได้แต่เนี่ยผมก็จะบอกว่าผมเคยใส่ลิงก์ Line แอดแล้วมันยิงไม่ไปนะครับผมก็เลยจะให้เลือกเป็น Instant ของเพจบน TikTok นั่นเองนะครับผม ทำไมถึงเลือกตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องเว็บนะคุณก็สามารถสร้างเว็บสวยๆออกมาแล้วก็ดึงลูกค้าไปขายของได้เดี๋ยวคิวเปิดให้ดูนะอันนี้ก็คือจะเป็นเว็บที่คิวสร้างมา แบบง่ายๆนะที่ อยู่ใน TikTok เลยเห็นไหมง่ายๆนะครับไม่ว่าเขาจะคลิกรูปไหนเนี่ยก็จะติดต่อไปหาคิวได้หมดเลยนะแล้วก็มี Line Contact นะครับผม ง่ายๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เวลาลูกค้าคลิกเนี่ยก็จะเพิ่มลิงก์เว็บของเราหน้าตาแบบนี้ลองกดตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะ
นี่ครับ เห็นไหม ก็มันก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ กว่าเป็นลิงก์โล่งๆนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ วิธีการเข้าไปใช้งานของมันนะ เดี๋ยวผมจะทำการ สร้างใหม่ก่อนแล้วกันนะ สร้างใหม่นะครับ มันก็จะมีหลาย template ให้เราเลือกนะครับ เราก็สามารถไปปรับได้ template ไหนที่เหมาะกับเรานะครับสำหรับขายนะ เรื่องราวแบรนด์ต่างๆนะครับ คุณก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับผมก็ลองไปปรับแล้วก็ใส่รูปเปลี่ยนแทนรูปเปลี่ยนภาษาแทนได้นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เรียบร้อยแล้วกดส่งได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็บอกตรงนะครับว่ารอประมาณสักวันหนึ่งนะครับ หรือบางทีเนี่ยมันอัปเดตสำเร็จเนี่ยก็ประมาณไม่เกินสักชั่วโมงนะครับคลิปของคุณเนี่ยก็รู้ผลแล้วว่ายิง ad ได้หรือเปล่านะครับ ก็จะแจ้งไปในเมลนะ ส่วนในมือถือเนี่ยตัวระบบตัวนี้เนี่ยคิวก็ยังไม่เห็นนะครับ ว่าใช้ได้บนมือถือแล้วหรือยังนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันกำลังนำส่งนะ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนั่นเองนะครับผม
โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับการยิง ad บนคอมง่ายๆมากๆเลยใช่ไหมครับก็ลองไปยิงกันดู แต่การยิง ad บนคอมเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนั่นเองครับก็คือวันละ300 บาท แต่ถ้าเกิดเรายิงในมือถือเนี่ยวันละแค่ 30 บาทเท่านั้นเอง ถ้าสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองอยากจะ test ผมมองว่า 300 บาทเนี่ยก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่ถ้าเกิดคุณ test แล้วมันติดมันดีล่ะ มันก็เป็นประโยชน์ต่อช่องคุณเองนะครับผม แล้วก็ทิ้งท้ายในตรงนี้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดคุณจะยิง ad แล้วนะครับ ให้คุณไปยิง ad บนช่อง TikTok ของตัวเองครับ เพราะวันนี้ครับถ้าเกิดคุณยิง ad ผ่านด้วยการโพสต์คนอื่นนะครับ หรือว่าช่องอื่นๆเนี่ยเวลาลูกค้าเขาเข้ามาคอมเมนต์เราเนี่ยเราอาจจะตอบช้าหรือตอบไม่ทันลูกค้าอาจจะหายไปก็ได้เวลาลูกค้าทักมาเนี่ยเขาสามารถติดต่อกับเราได้อย่างรวดเร็วอันนี้คือมองว่าเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดครับผมสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆครับผมสำหรับวันนี้คิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม